ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ งวดที่แล้วก็ถูก งวดนี้ตามต่อเลขสวย ฮือฮา ต้นกล้วยด่างแปลก ออกหน่อคล้ายฐานดอกบัว รอบลำต้นใหญ่ เรียกได้ว่าเหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 65 เมื่อวันที่ 28 ตุลาคม 65 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เมื่อช่วงเย็นของวันที่ 27 ตุลาคมที่ผ่านมา ที่บ้านเลขที่ 52 หมู่ 16 บ้านปางสามัคคี ตำบลโพทอง อำเภอปางศิลาทอง จังหวัดกำแพงเพชร นางทวาย หอมเนียม เจ้าของบ้าน และเพื่อนบ้านใกล้เคียง ได้ทำพิธีกราบไหว้ขอโชคลาภกันอีกครั้ง เป็นงวดที่ 2 กับต้นกล้วยด่างแปลก ที่ออกหน่อขนาดเล็กจำนวนมาก มีลักษณะคล้ายฐานดอกบัว รอบลำต้นใหญ่ โดยเมื่องวดที่ผ่านมา เลขที่เห็นในลำต้นกล้วยด่าง และเลขธูปตรงกับผลการออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว 15 ในงวดวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมา ทำให้ชาวบ้านได้โชคลาภกันทั่วหน้า และงวดนี้ก็ไม่พลาดที่จะจุดธูปไหว้ขอเลขกันอีก เพราะนางทวายเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในต้นกล้วยด่างต้นนี้ เพราะเคยฝันเห็นผู้หญิงชี้มาทางที่ต้นกล้วยด่างดังกล่าว จากนั้นก็พากันได้โชคลาภในงวดที่ผ่านมา ซึ่งวันนี้ได้ทำการนับจำนวนหน่อกล้วยด่างรอบๆต้นได้ทั้งหมดจำนวน 111 หน่อ 3 ชั้น จากเดิมงวดที่ผ่านมานับได้ 67 หน่อ มีทั้งหมด 2 ชั้น ซึ่งก็มีการจุดธูปเสี่ยงทายกันอีกครั้ง ได้เป็นตัวเลข 841 และเจ้าของบ้านได้เห็นเลขที่ลำต้นกล้วย เป็นเลข 931 ซึ่งชาวบ้านนำโทรศัพท์มาถ่ายรูปส่องตัวเลขจากต้นกล้วยด่าง เชื่อว่างวดนี้จะมีโชคต่อเนื่อง เป็นงวดที่ 2 อย่างแน่นอน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ